เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมรถซื้อและขายครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับ สวยใสปิ๊งเลย สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน มีสเกิร์ตล่างครับ ชุดแต่งรอบคันด้วย ปี สองพันสาม ครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไมล์ สามแสนสามหมื่น รถพร้อมใช้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ภายนอกเงางาม ภายในก็สวยเช่นกันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เบาะสภาพดี ไม่ขาด ไม่โทรม เกียร์ธรรมดา หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับ คันนี้หน้าต่างมือหมุน ระบบไม่ซับซ้อนก็ดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิก แม็กสวยยางดอกหนาๆครับ ทั้งสี่เส้นครับ ใช้กันได้อีกยาว เล่มเอกสารชุดโอนครบ ในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบปกติ ไมล์ สามแสนสามหมื่น ห้องเครื่องสวยกิ๊บเลยครับ คันหน้าบางๆ สีถลอกถึงเนื้อเหล็กเลย คือไม่มีซ่อมสีไม่เคยโดนชนหนักนั่นเอง ภาษีพคหกแปดนะครับ ภาษีไม่ขาด ชุดโอนครบครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ